อุ้ย มันจะเล่นเกตเหรอ เฮ้ยมันไม่ติด มันบอกถ้าตันมันจะอะไรวะผมลืมไปแล้ววะ เฮ้ยตีมันจะไม่อึด ไม่ ไอ้นี่มึนโอเค รี skill ไอ้นี่ไว้นะ เพราะเดี๋ยวเผื่อมันเอียกขึ้นมาเดี๋ยวซวยทุกคน แล้วก็รีตัว ทุบเลยนะฮะทุบเอแพนด้าก่อนเลยแล้วก็เรียงไป เปิกโอเคสวย โอเคสวยรีแทนไปนะฮะมึงรีได้นี่เพราะเดี๋ยวมันจะล้างเพื่อนมานะฮะ เนี่ยคุมอยู่แล้วปะวะ ชัวเล่งเกตขึ้นมา ดูอีกโหตานี้คือเรียกว่า perfect perfect game เอานี่ไหมล่ะ เจอหน่อย อีฟิตไฟผมว่าเอาตรงเอาอีฟิตไฟมาดีกว่าเยอะเลยทุกคนอันนี้มันก็แบนยากเหมือนกันอ่ะแบนตัวไหนมันก็โดนหมดอ่ะ <laughs> อมตะก็มีเอาเดะอ่ะมึงเอาเดะเฮ้ยนี่ลบ buff ได้ดีกว่าท่าหนึ่งมัน แน่นอนว่าอันเนี้ย เราต้องรีบเก็บอันนี้ก่อนเว้ยเพราะว่า ถ้าตัวอื่นเนี่ยมันจะติด gassing ตอนนี้ให้อัดให้ตายหาไปก่อนทุกคนผมว่าชัวร์กว่านะเฮ้ยมันปล่อย auto โดดเลยนะ แวมคลิป2ทีนะฮะ ตีนี่เพื่อคิดชัวร์ๆนะ ไป1ตัว43,000ฮะ ลบ buff แวมออกไหมท่านหนึ่งเอ้ยมันลบชิงอุ้ย โอ้เกาะแตกเดี๋ยวก่อนต้องเปิดอมตะฮะ อึ๊บ อ้าวเดี๋ยวมันมี debuff ไปเลยเหรอวะเนี่ย ย้ำมันนี่ไปก่อนทุกคน แล้วก็รี <laughs> หัวมันทุเรศ <laughs> เอาดิก็มาตาต่อดิ <laughs> หม่งเบิกก็ให้โอ้ <laughs> หม่งหัวเราก็ทุเรศเลย <laughs> เอามาตีเข้ากัน <laughs> โคตรทุเรศเลย โอ้ยตัวดีวะเนี่ยแม่งตัวแม่งจังไรหมดเลยโอ้ย ไม่ได้อ่ะ หัวโล่งเปิด เฮ้ยเสือไม่โดน โดนละรถเกียร์ติดด้วย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้มันจะขโมยมันจะโยน debuff มาหาเรานี่หว่าชิบหายแล้ว ไม่ <laughs> ติดคีย์ให้ด้วยนะไม่ยบ มาแปะให้เจ้านี่นะต้องยอมแปะมันเลยว่ะทุกคน น้องฮาร์ก หุ้ย เฮ้ยน้องฮาร์กเล่นตัวเองได้มันจะล้างเสือทุกคน เอ้า passive ไม่หายเหรอ passive โดนเราหายมันไม่ใช่เหรอวะทุกคนเมื่อกี้ อะไรวะ อุ้ย เสือเอ็กขึ้นมา โอเค ชิบหายละเปิดนี่เลยเสือตันฮึบ อุ้ยตันตัวที่ตันตันตัวที่ต้องตันด้วยทุกคน โอ้ยอม แม่งไงแต่ตัวแม่งเฮ้ยริวออกก่อนมาอ๋อแต่ มันลบ ไม่รู้ปั่นแม่งเลย มือหนึ่งตัวนะ อุ้ย ไปก่อนอันนี้มันออกก่อนมันต้องล้างป่ะ ผมมันล้าง เอ้า เชี่ย เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว stream ใครวะเนี่ยเดี๋ยวทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนี่ stream ใครเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นโอ้โหเอี้ยอีกเดี๋ยวเกมมึงโกงเขาไปละเชี่ยเอ้ย มึงอีกปะเนี่ยมึงอีกก็คือโกงแล้วล่ะให้ชิบหายแล้วมันไม่ตายเนี่ย ล้าง เหี้ยอีกอะ แล้วมีชุบเฮ้ย แม่งทุกคน โอ้โห โคตรโกงไง13,000ตัวเดียว โกงที่ไหน อันนี้ไปก่อนเลย อยากชุบก็เลยมึงเพราะเสือได้เข้าเธอนะ โอ้โหเสือ มือนี่ เดี๋ยวทุกคน นี่ทุกคนดู stream ใครอยู่วะ เดี๋ยวทุกคน แม่งไงทุกคนเปิดผิดช่องนะฮะอันนี้บอกตามตรงเปิดทุเรศของจริง เฮ้ยเราธาตุน้ำใช่ไหมต้องติดธาตุไอ้ธาตุไฟต้องติดธาตุน้ำเพื่อจะไม่ขี้ขอไม่ขี้ขอไม่ขี้อย่าขี้นะ แจ๊แกซิ่งอ่ะ ดีเคลมฮะหัวโล่งงี้ถ้าก่อแตกเอ้ยผมว่าไม่ตายว่ะเพราะว่ามัน น่ากันธาตุไฟเยอะเนอะหัวโล่ง น่าจะไม่ตาย เฮียไม่ตายจริงด้วย ไม่เป็นไรไม้ได้เข้า หัวก็แตกนี่ว่ะ โหแล้วดีเคเดี๋ยวก่อนก่อแตกติดด้วยเหรอ อันเนี้ย เราจะ speed กับปกติละอันนี้คือธาตุลมถูกไหมเราจะตีธาตุไฟเพื่อเราจะได้ไม่คลีเนอะ เพื่อให้น้องขึ้นมา มันมี skill แล้วทุกคนอันเนี้ยมันมี skill ในการกางเกาะแล้วว่ะ แล้วมึงชี้บ่อยๆทำไมวะอย่าเอียกนั่น โอ้โห เชี่ย เฮ้ย ต้องไอ้นี่ว่ะ ไม่น่าตายเพราะว่ามันกัน damage เยอะมาก เฮ้ตายเลย มาอึดอยู่แล้ว อย่าคลิโอเค อย่าคลิ โอเค อย่าคลิโอเคมา ชัวร์เกาะหายแล้วเอียโอ้โห เกม อ่ะต้องอย่าเอียกนะหยุด แล้วก็รีแต่แม่งไอ้ก่อน รีนี่ก่อนเพราะว่าจะเอาเกต โอเคแล้วก็ หลอกไปคนนี้โอเคได้ ค่อยๆค่อยๆต้องรีบ รีนะ รีมันฮะแล้วก็เดี๋ยวน้องขึ้นมาน้องจะ ค่อยๆนิดนึงนะอันนี้ไม่ต้องแบบคิดดีๆเลย รีมันต่อทุกคนอย่าให้มันฝืดรีไปเรื่อย รีซ้ำไง มาแสงมืดไอ้โอลิเวอร์ตื่นโอลิเวอร์เล่นต่อดูดอีก โอลิเวอร์ โอ้ โอเค สวยแล้วไง <laughs> โหนี่แม่งผมเลือกตัวไม่ดีจริงๆเราเลือกตัวแบบ นกแก้วน้ำมันดีกว่าเยอะเลยทุกคนเนี่ยโอ้โหดู speed แม่งดิเชี่ยแพ้ว่ะ ริวต้องแบบต้องจี๊ดแบบ เยอะเย็บเลยหนา <laughs> แม่งเงยอึดชิบหายเลย <laughs> ไอ้ไม่โดนรถเกตหรอวะแล้วเนี่ยโดนละ แต่ผลักไว้ รีนี่อีก รีนี่ไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันชุบเกิดได้มันจะมี skill 2เกาะแตกฮะ โหโคตรริวอ่ะ ดีนะที่ดาบผังมีโอ้โห เดี๋ยวรู้ว่าแม่งอึดมากทุกคนอันนี้ต้องจัดการเลย โอ้ยเฮ้ยเอียด เคตายเฮ้ยเคมีชุบแล้ว โอ้โห เอ้ยมึงก็อีก โอ้โห มา เคแม่งสู้อย่าเอียงนะหยุด อุ้ยหมุนอุ้ย มาเหรอฮะมึงโดนโอลิเวอร์กูกดไป อีกหนึ่งหมัดไป ไม่ต้องเกาะแตก เร่งเร็วขึ้นมาโชก อีกหนึ่งหมัด โอ้โหตานี้ โอลิเวอร์คุงเค โอเคตรงนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนะฮะไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับผมขอบคุณมากที่รับชมนะบ๊ายบายทุกคนนะครับผมแล้วค่อยเจอกันต่อในวันพรุ่งนี้นะฮะสวัสดีครับผม บาย